ประวัติความเป็นมาของเหรียญโปรยทาน มาทำความรู้จักคำว่าการโปรยทานกันก่อนนะคะ ในอดีตเชื่อกันว่า พระพุทธเจ้าทรงสละราชสมบัติแล้วออกผนวช โดยไม่ปรารถนาจะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ทรงสละเงินทองทรัพย์สมบัติมากมายให้แก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน ดังนั้น การโปรยทานหมายถึงการสละเงินทองทรัพย์สมบัติเป็นทานแก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน โดยถือคติตามที่พระพุทธเจ้าทรงสละราชสมบัติออกผนวช การโปรยทานก่อนเข้าโบสถ์เป็นการแสดงว่า ต่อจากนี้นาคได้สละสมบัติทุกอย่างแล้ว เพื่อดำเนินชีวิตตามแบบอย่างขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนั้นการโปรยทานยังเป็นการสอนให้คนรู้จักเสียสละ โดยปราศจากเงื่อนไขใดๆ ทั้งสิ้น การโปรยทานนั้น